เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมินผลงาน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards สวัสดีครับ กระผมนายพีระพล อยู่รัศมี ตำแหน่งครู โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม จากบริบทโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม มีนักเรียนประจำพักนอน นักเรียนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันนั้น ครูได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่บนพื้นฐานประชาธิปไตย เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ จะให้เสรีภาพทางความคิดกับผู้เรียน การเสนอแนะความคิดเห็นในการทำกิจกรรมร่วมกับครู มีการปกครองชั้นเรียนโดยความยุติธรรม โดยให้นักเรียนเสนอกฎเกณฑ์และข้อปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันเสมอ ตลอดการจัดการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศแห่งการมีสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูและนักเรียน นอกจากนี้มีการจัด Classroom Meeting เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครอง ในด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านความสามารถ ด้านความถนัดและด้านอื่น ๆ มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ก้าวทันเทคโนโลยี ให้สอดคล้องกับการเรียนในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ครูปรับเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ เน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายวิชาคอมพิวเตอร์ ธรรมชาติของวิชา เป็นรายวิชาที่มุ่งเน้นการฝึกทักษะการปฏิบัติให้กับผู้เรียน ทั้งการใช้งานอุปกรณ์ การประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์โปรแกรม มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายวิธี โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล คำนึงถึงความถนัดและความสามารถของผู้เรียนรายบุคคล มีการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของผู้เรียนมากที่สุด โดยเริ่มต้นจากการรู้จักนักเรียนรายบุคคล ผ่านการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ข้อมูลเพื่อช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์หลักสูตร ทั้งหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรของโรงเรียน มีการวิเคราะห์ความพร้อมของสื่อและอุปกรณ์ มาออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นการบูรณาการ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการดำเนินชีวิต คือการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป็นเครื่องมือสนับสนุนการเรียนรู้ และเป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน การบูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ การบูรณาการร่วมกับโครงการต่างๆของโรงเรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้มากที่สุด ให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผ่านนวัตกรรมการเรียนการสอนชื่อ PET PE Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนที่กระผมได้คิดขึ้นเองดังนี้ P Practice หมายถึงการลงมือปฏิบัติ ซึ่งผู้สอนให้ความรู้และทักษะที่เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติ มอบหมายงานที่ปฏิบัติเป็นรายกลุ่มและรายบุคคล E Example หมายถึงการนำตัวอย่างผลงานหรือชิ้นงานให้ผู้เรียนได้ศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้นำสิ่งที่ดี แนวคิดดีๆ มาประยุกต์ใช้กับชิ้นงานของตนเอง ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น T Technology หมายถึงการใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้การเรียนการสอนนั้นน่าสนใจ ดึงดูดให้ผู้เรียนสนใจเรียนมากยิ่งขึ้น P Product หมายถึงการสร้างชิ้นงานหรือผลงาน การให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการ ควบคู่ไปกับการทำผลงานหรือชิ้นงานที่สร้างขึ้น ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยตรงจากการลงมือปฏิบัติจริง E หมายถึง experience คือประสบการณ์ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถ ผ่านกิจกรรมการประกวดในรูปแบบและระดับต่างๆ มีการดำเนินงานตามขั้นตอนของการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียน เมื่อได้กลุ่มนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหา จึงดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนได้ทันท่วงที หากพฤติกรรมไม่ดีขึ้น จึงนำส่งต่อภายในสถานศึกษาไปยังครูแนะแนว หรือกิจการนักเรียนเพื่อดำเนินการต่อไป มีการจัดบรรยากาศในการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียน มีการจัดบรรยากาศทางกายภาพ จัดสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก สนองต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ จัดสื่ออุปกรณ์ สอดคล้องกับกิจกรรม มีการจัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนอยากรู้อยากเรียน อยากลงมือปฏิบัติจริง เป็นแรงจูงใจหนึ่งที่ให้ผู้เรียนร่วมกิจกรรม มีการศึกษาเครื่องมือการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง และนำมาใช้ในการออกแบบการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน ครอบคลุมทั้งเนื้อหาความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติ การบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดีนั้น ครูต้องพัฒนาตนเองทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาตนเองทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ และได้เป็นวิทยากรให้ความรู้เพื่อให้เพื่อนร่วมวิชาชีพนำไปใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดีอีกด้วย นอกจากส่งเสริมด้านความรู้และทักษะกระบวนการแล้ว การส่งเสริมด้านคุณลักษณะที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญ กระผมได้ฝึกให้นักเรียนรับผิดชอบในการทำความสะอาดชั้นเรียน ฝึกการทำงานร่วมกัน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี ผู้เรียนมีผลงาน มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดในระดับดี จนทำให้ครูและนักเรียนมีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ ขอบคุณและสวัสดีครับ